กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 224 อำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษกับภารกิจตามหาชาวบ้านหลงป่าบนเทือกเขาพนมดงรัก 4 วัน 3 คืน เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาบริเวณบ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจโทประจิตสุทธิชนผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวัชรศักดิ์จิตมั่นรองผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจจัดกำลังพลรวม 4 นายนำโดยร้อยตำรวจโทประกอบชูกลิ่นหัวหน้าชุดสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ทหารร้อยรอ1633 เจ้าหน้าที่ทหารเฉพาะกิจทหารพราน 23 กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งทำการออกค้นหาผู้หลงป่าจำนวน2นายคือ นายประเสริฐชัยทองอายุ 55 ปี นายพลรัตน์รุ่งเรืองอายุ 29 ปี เป็นราษฎรบ้านตำหนักใส่หมู่ 7 ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยทั้งสองคนเข้าไปหาของป่าตั้งแต่คืนวันที่ 18 เมษายน 2563 ผลการค้นหาพบเมื่อเวลา 20:30 น.บริเวณหน้าผาราษฎรทั้งสองนายปลอดภัย ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจนำกำลังพลกลับ เสียงชายแดนรายงาน